ก็มาดีครับสามแข้งช้างศึกต่างแดนกลับมาทันเวลาช่วยช้างศึกลุยอาหรับเกิดอะไรขึ้น ต่อกันที่วาทะเด็ดมาดามแป้งหลังเกมท่าเรือถูกเมืองทองแซงชนะ สามสอง พูดอะไรกับผู้ตัดสินปิดท้ายที่อาเซียนอัปเดตถึงบางอ้อเหตุผลลีกอินโดอยากได้แข้งไทยเกิดอะไรขึ้นทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน พี่น้องบอลไทย สวัสดีพี่น้องบอลไทยทุกท่านนะครับชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงทาง Facebook ครับชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมมาอัปเดตสถานการณ์ของวงการฟุตบอลไทยโดยเฉพาะเรื่องราวของทีมชาติไทยเรานะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยทุกสายตากำลังจับจ้องมาที่การเตรียมประกาศรายชื่อ ยี่สิบหก แข้งไทยที่จะ บุกไปลุยอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมนะซึ่งเรารู้แล้วนะครับว่าไทยเนี่ยจะเจอกับทั้ง ยู เอ อี และก็ซีเรียในเดือนมีนาคม ล่าสุดมีรายงานยืนยันออกมาทางฝั่งของมาโนโพกิ้งนะครับว่าในครั้งนี้เนี่ยจะมีการดึงนักเตะ ไปร่วมทีม ยี่สิบหก คนนะครับ แม้ว่าในช่วงของการอุ่นเครื่องเนี่ยทั้งสองเกมจะส่งรายชื่อได้เพียง ยี่สิบสาม คน แต่ก็อยากจะเปิดพื้นที่เพิ่มให้กับนักเตะ ยี่สิบหก คน ดังนั้นเนี่ย ส่วนที่ งอกออกมา สาม คนเนี่ย มันก็กลายเป็นการวิเคราะห์กันเลยว่า สาม คนที่ เปิดโควต้าไว้เนี่ย อาจจะมีความหมายถึงกลุ่มนักเตะไทยที่ค้าแข้งในต่างแดนณตอนนี้ก็ได้นะครับซึ่ง confirm แล้วสองคนนะอย่างที่เรารู้เราทราบก็คือทางคุณมาดามแป้งคุณนวลพรรณ ล่ำซำเนี่ย ยืนยันแบบชัดเจนแล้วว่าทั้งชนาธิป สรงกระสินธ์แล้วก็สุภโชคสารชาติสองนักเตะไทยในเวทีเจลีกของฟอนตาเล่แล้วก็ซัปโปโรเนี่ยจะมาร่วมทีมแน่นอนแล้วบินมาเร็วเลยนะครับบินมาสมทบกับ ไทยเราในครั้งนี้ค่อนข้างรวดเร็วมาสมทบที่ประเทศไทยแล้วก็เดินทางไปที่ ยู เอ อี ด้วยกัน แต่อีกหนึ่งโควต้าที่น่าสนใจเนี่ยผมกลับโฟกัสไปที่ตัวของลูกโซ่โจนาธานเข็มดีครับคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยจะกลับมาได้ทันเวลาพอดีนะครับเพราะว่ารายงานล่าสุดที่ออกมาเนี่ย ลูกโซ่นิโคลัสมิเคลสันเนี่ยเจ้าตัวถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองให้กับต้นสังกัดในลีกเดนมาร์กอย่าง โอ บี โอเดนเซ่ในช่วงนาที หกสิบแปด ในเกมที่เรียกว่าแพ้ แบบยับเลยนะครับให้กับทาง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนทีมใหญ่ของเดนมาร์กนะไปเจ็ดประตูต่อศูนย์รายงานบอกว่าลูกโซ่เนี่ยถูกเปลี่ยนลงไปนาทีหกสิบแปดตอนที่ทีม โอ บี เนี่ยเหลือเก้าคนนะครับ แล้วก็ตามเจ้าบ้านอยู่ห้าลูกก่อนที่จะเดินเพิ่มอีกสองเม็ด คือผมอ่ะไม่ได้สนใจเรื่องสกอร์หรอกครับผมสนใจเรื่องของตัวนักเตะไทยของเราก็คือตัวของนิโก้นิโก้เนี่ยไม่ได้มาร่วมทัพ นักเตะไทยเราเลยนะครับนับตั้งแต่จบการแข่งขัน ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียที่อุซเบกิสถานดังนั้นข่าวที่เจ้าตัว comeback กลับมาในครั้งนี้เนี่ยถ้าจะเป็นการยืนยันการันตีไปเลยนะครับว่าสามคนที่จะมานะครับสำหรับแข้งไทยในต่างแดนเนี่ยก็คือตัวของนิโก้นิโคลัสมิเคลสัน ชนาธิป สรงกระสินธ์ และก็ตัวของสุภโชคสารชาตินะครับ ก็น่าจะทำให้ทีมชาติไทยแกร่งขึ้นมาได้หนึ่ง step แล้วกันนะครับมารวมกับผู้เล่นจากการแข่งขันไทยลีกนะผมว่าน่าลุ้นน่าเชียร์แบบสุดๆเลยทีเดียวนะสำหรับทีมชุดนี้นะ แต่ไหนๆก็ไหนๆพูดถึงนักเตะไทยในต่างแดนแล้วนะครับมาโฟกัสกับสองนักเตะในเจลีกกันหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยโอ้โหไม่ได้รับโอกาสเลยนะครับแล้วก็โอ้โหข่าว ย้ายทีมรายวันนะครับมันไม่ได้เป็นความจริงหรอกครับข่าวย้ายทีมมันช่วงนี้มันมันไม่มีแล้วล่ะมันต้องโฟกัสกับตัวทีมแล้วล่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือสัญญาณของการได้ลงสนามของทั้งตัวชนาธิปและก็สุภโชคต้องยืนยัน confirm จากข้อมูลตรงนี้นะครับว่าในกลางสัปดาห์นี้เนี่ย ทั้งเจแล้วก็ตัวเช็คเนี่ยจะมีโปรแกรมสำคัญ ในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยให้กับต้นสังกัด รายงานว่ากันแบบนี้ครับตัวของชนาธิปนะครับนะ จะได้ประเดิมสนามเป็นตัวจริง แมตช์แรกในฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอล เลวันคัพนะ ซึ่งจะไปเล่นกันที่รังเหย้าของชิมิสึเอสเพา ในวันที่แปดมีนาคมนะ story ของชนาธิปก็น่าสนใจนะ เหมือนเหมือนชื่อ head ผมด้วยก็คือ คือตอนนี้ก็มีรายงานว่าเจโบทอยดาวเตะรุ่นพี่ที่เคยค้าแข้งด้วยกัน ในสมัยอยู่ซัปโปโรเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ผ่าน Sporting News นะ ถึงสถานการณ์อะไรต่างๆแล้วก็รวมถึงเรื่องของเจชนาธิปด้วยเขาบอกว่าชนาธิปตอนนี้นะเขามีการพูดคุยกันแล้วเจ้าตัวก็ทำงานหนักมากเพื่อที่จะ พยายามเบียดแข่งสู้กับคุณภาพนักเตะของฟอนตาเล่ที่ณปัจจุบันเนี่ยโอ้โห เรียกว่าเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อที่จะไขว่คว้าหาโอกาสลงสนามให้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยบุตรหมายสำคัญก็คือลูวันคัพน่าจะเป็นเป้าหมายนะที่เราน่าจะได้เห็นตัวชนาธิปลงนะผมไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ ข้อมูลยืนยันออกมาแบบนี้ว่ายังไงชนาธิปน่าจะได้ลงสนามส่วนอีกคนก็คือสุภโชคสารชาตินะครับรายงานของเจ้าตัวเนี่ย ก็เหนื่อยเหมือนกันกับการเบียดแย่งตัวมันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการเบียดแย่งตัวเนี่ยมันต้องใช้เวลาต้องแบบสร้างความมั่นอกมั่นใจนะซึ่งถ้าทำได้มันก็จะเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจนะครับทีมซัปโปโรของเช็กเนี่ยจะไป เยือนซังกันโทสุในวันที่แปดมีนาคมเหมือนกันนะครับมาลุ้นกันขอให้กลับมาให้ทันเวลานะครับถ้ากลับมาทันเวลาอย่างน้อยได้ลงสนามมีความมั่นอกมั่นใจเนี่ย revert กลับมาทีมชาติมันก็น่าจะโอเคมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือเรื่องราวอัปเดตของทีมชาติไทยที่เรียกได้ว่าเปิดมาค่อนข้างเข้มข้นที่ไม่ได้ก็ทำได้เพียงแค่ ยกมือไหว้แต่ก็ไม่ได้ตอบอะไรครับ นะซึ่งเป็นกระแสที่ออกมาแล้วก็เรียกว่าถึงบางอ้อเลยทีเดียวน่าสนใจนะครับเคสแบบนี้เนี่ยเรื่องของการตัดสินก็มีให้ สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ โดยโควต้าอินโดนีเซียลีกาเนี่ยจะเรียกว่าเป็นการเปิดโควต้าจะทำให้ลีกในย่านอาเซียนตอนนี้มี ถึงสี่ประเทศแล้วนะครับที่มีโควต้าอาเซียนก็คือไทยมาเลเซียกัมพูชาและก็อินโดนีเซียถึงบางอ้อเลยนะครับอินโดนีเซียเนี่ยผมมองว่าพวกเขาพร้อมจะทุ่มงบประมาณพร้อมจะจัดหนักจัดเต็มนะครับคุณผู้ชมแบบไม่อั้นด้วยดังนั้นน่าสนใจว่านักเตะไทยเนี่ยถ้าได้ไปเนี่ยก็อาจจะได้ไปโกยเงินแต่กรณีของธีราทรไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะเจ้าตัวเพิ่งจะต่อสัญญากับทางบุรีรัมย์ฉบับใหม่ออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ก็ทำให้เราเห็นภาพของการอัปเดตในลีกย่านอาเซียนมากยิ่งขึ้นต่อไปเวียดนามอาจจะมีโควต้าอาเซียนก็ได้นะใครจะไปรู้นะคะ <laughs> มาต่อเนื่องกันที่มาเลเซียหน่อยนะครับ ก่อนหน้านี้กรณีของการแข่งขันเมดาก้าคัพนะที่อัปเดตออกมาเนี่ย ที่มีการเชิญไทยแล้วก็เวียดนามไปร่วมแข่งขันนะครับนะแต่ว่าเหมือนกับว่าไทยปฏิเสธไปแล้วเพราะว่าห่วงเวลาดังกล่าวเดือนตุลาคมเนี่ยมันจะเป็นห่วงที่เราก็จะจัดเตรียมการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพเหมือนกันล่าสุดมาเลเซียถือว่าเป็นการประกาศให้รับรู้นะครับว่าสี่ชาติจะเข้าร่วมเมดาก้าคัพเนี่ยของพวกเขาถือว่าน่าสนใจนะ มาเลเซียปัจจุบันเจ้าภาพเนี่ยอันดับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าของโลกถือว่าทำงานได้น่าประทับใจเพราะพวกเขาชวนทีมที่เหนือกว่ามาทั้งหมดเลยไล่เลียงตั้งแต่อินเดียนะครับทีมอันดับหนึ่งร้อยหกของโลกอันนี้ดีกว่าไทยนะ แล้วก็เลบานอนอันดับหนึ่งร้อยของโลกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งทีมก็คือปาเลสไตน์อันดับเก้าสิบสามของโลกโหนี่คือดึงแบบ ทีมแบบเหนือกว่าแล้วก็เหนือกว่าไทยในเวียดนามนะครับโชว์งานกันเลยทีเดียวคราวนี้ก็จะเป็นการบ้านเป็นเอฟเฟกต์ให้กับฝั่ง บอลไทยของเราแล้วนะครับฟุตบอลคิงคัพจะเชิญใครมาเพราะว่าข่าวยืนยันว่าจะเป็นทีมจากเอเชียทั้งหมดและจะเป็นทีมที่มี ranking ดีกว่าไทยทั้งหมดด้วยเช่นกันนะครับมาติดตามแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมนี่คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงทาง Facebook ครับชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คอนเทนต์นี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ